สวัสดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบกับสนางพาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สาวนางสิเข้าครัวคือเก่านั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้สาวนางก็สิเฮ็ดหมกหน่อไม้เด้อจ้าหมกหน่อไม้ หน่อไม้ที่สาวนางปอกเว้นนี่แหละพี่น้อง หวานๆเด้อพี่น้องเอ้ยแกงคือสิแซ่บ ส่วนประกอบเฮาก็มี ผักขะแยงหัวสิงไคเด้อพี่น้องอันนี้ก็หมักเผ็ด สิ้นหมู ข้าวเบื่อแล้วก็น้ำยานาง บัดนี้เฮาก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใบตองสะนางก็หนึ่งเอาเด้อพี่น้อง หนึ่งเอาให้มันอ่อนถ้าห่อมันจะง่ายเด้อพี่น้อง หนึ่งเอา หนึ่งได้ที่แหละเด้ได้เลย บัดนี้สะนางก็สิเอาออกเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็จะค้างหม้อซึ้งไว้ท่าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็จะมาตำข้าวเบื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มะเขือก็สิบ่หลายดอกเพราะว่า เผื่อเด็กน้อยเด้พี่น้องเผื่อเด็กๆ แล้วเราก็สิใส่อะนะเอาน้ำ เวลาเราห่อเราก็จะเอามะเขือใส่น้ำเลย ใครมักเผ็ดก็กัดเอา ใส่ข้าวเบื่อบัดนี้ ตำข้าวเบื่อให้มันแหลก หลังจากเราตำข้าวเบื่อแหลกแล้วก็ สนางก็สิเอาหน่อไม้ลง ตำข้าวเบื่อให้มันเข้ากันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเอามันเข้ากันแล้วเราจะเอาน้ำยานางลง นี่ก็เทน้ำยานางลงไปเลย เป็นคือแบบ แบบนอกๆเฮากา ส่วนหลายเพิ่นก็จะมักตำยานางใส่กับ อันนี้เลยเด้พี่น้องตำยานางใส่กับข้าวเบื่อเด้ แต่สนางนี่ก็สิบ่มัก บัดนี้เราก็มาปรุงเครื่องกันเลย ใส่เกลือช้อนหนึ่ง แล้วก็ผงนัวนะพี่น้อง ผงนัวช้อนหนึ่ง ครึ่งหนึ่งอีก แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแดกเฮา ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดก ใส่หลายจังแซ่บนัวๆคลุกๆปลาแดกเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็ต่อด้วยสิ้นหมูเด้อจ้า ตำใส่น้ำกันนะพี่น้องให้มันเข้ากันเลย บัดนี้ก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะเราก็เตรียมห่อกันได้เลยจ้า สบายดีพี่น้องอีกรอบเด้อพี่น้อง บัดนี้เราก็เริ่มมาเตรียมห่อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องยังพอได้จีบพี่น้องเอ้ย ทำมาหลุดกันเนาะ สนางก็คือบ่ห่อแบบนี้นั่นเนาะ เด้อพี่น้องเด้อมา มาไปเห็ดบ่ใหญ่ห่อเนาะพี่น้องเนาะใส่หัวจิ้งไข่พอให้มันหอม แล้วก็ตัก อืมลืมใส่มะเขือมาหานะ ผักขะแยง กับหมากเพชรเด้อพี่น้อง เพชรขวัญน้องพร้อมนี่ ใส่ลงไป สามหมากพอแหละ แล้วก็มาห่อแบบนี้ ห่อเห็ดแบบห่อใหญ่เห็ดคือเขาขายในตลาดเดี๋ยวพี่น้องห่อนั่นเองเอา อืม ทำรุ่นกันสิได้จังห่อ
มันบ่ได้ตื่นเนาะผมว่า
คือเลิกไว้ทำไมเนี่ย
อืมข้ออนามัยวะ ก็ได้ได้หนึ่งก็หาโมงยังหกโมงยัง
บ่ บ่แม่นลงเลยพี่น้องเลย ลงลงลืมลืมเลย ใส่ผักขะแยงน้อยจึงหอม
เออ
<laughs> ควายเตะก็เออว่ะ <laughs> อ่าไหน
ต้นมันยุ่งหลายพวก
เอาแม่นเลย
โอ้ยเป็นยังนอ เป็นยังนอลูกหลานนี่นอ เอ้ย เอ้ย
สนางก็ห่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยจ้าพี่น้อง ได้ประมาณหม่องสิบเอ็ดสิบสองอันนี่แหละ มันนี้เราก็จะเอาใบตองที่มันเศษเรือแล้วเราก็มาปกทางเทิงแล้วจะเอาพำออกปิดเนาะพี่น้องเนาะ เราก็หนึ่งปลาเมี่ยนประมาณสามสิบสี่นาทีนี่แหละวันนี้เราก็ถารอชม ตอนมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้น้ำมกน้ำไม้เราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง ปิ้งสิ้นแห้งให้เด็กๆมาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเมื่อสุขุสุคน
สบายดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า พี่น้อง
สบายดีพี่น้องอีกรอบ <laughs> หามากินข้าวแรงนำกันพี่น้อง
แม่ทำไม
กินข้าวไหมลูก อืมแซ่บๆมองทำไมพี่น้อง มันยังแกมกไง
แม่มันนะ แม่มันได้ แม่ใหม่ให้หนังการพีพี่มาหย่อนให้หนังขอพี่บอกมาหลอกหยอก หลอกหลอก
อืมเป็นยังไงลูก
หูเขาว่าดอก
เอาไปแข็งเนาะ แซ่บไหมลูกมองทำไมคะ
แซ่บ
แซ่บป่ะแม่
เป็นพอดีเลย
เป็นผู้ดี
อืม
เป็นผู้ดี
<laughs>
<laughs> บ่เผ็ดบ่นะเนาะ
เฮ้ย ให้กลับมาห้อง
เป็นไงลูก
อืม ขนม
อืมในตู้เย็น <laughs> อืม ครับครับ เอากินหมูทำอะไรลูก
อือฮะ
อืม
นี่เป็นเสียงเนาะ เราจะมองหาก็เห็นอยู่
อืม อืมครับ
กินกับอันนี้หน่อไม้เอา
อืม โอเค
เอาวันนี้ที่
อ่าฮะ คลิปนี้จะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซมด้วยจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยจ้าบ๊ายบาย